คุณผู้ชมครับเช้าวันนี้นักข่าวพลเมืองนะครับจะพาไปติดตามความสัมพันธ์ของล้งนะครับจุดรับซื้อผลไม้กับเกษตรกรที่จังหวัดจันทบุรีครับติดตามกับคุณวิภาพรวัฒนาวิทย์ครับ
สวัสดีค่ะ พบกับนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter พื้นที่สื่อโดยภาคพลเมืองที่ทุกคนสามารถร่วมสื่อสารได้ค่ะ จังหวัดจันทบุรีนับว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่สำคัญในการเพาะปลูกและส่งออกผลไม้ทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ ซึ่งที่นั่นเกษตรกรบางรายก็จะจำหน่ายผลไม้ด้วยตัวเอง หรือที่เราเรียกกันว่าการค้าปลีกค่ะ ส่วนบางรายก็จะค้าส่งครั้งละมากๆ วันนี้นักข่าวพลเมืองศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้และประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมกระทรวงยุติธรรม จะพาเราไปทำความรู้จักล้งซึ่งเป็นข้อต่อสำคัญในการรับซื้อและส่งออกผลไม้ของเกษตรกรที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ
กล้วยไข่ ผลไม้ชนิดหนึ่งที่ชาวสวนนิยมหันมาปลูกกัน เพราะดูแลง่าย และค่าใช้จ่ายน้อย เมื่อได้ผลผลิตออกมา เกษตรกรก็จะนำไปขาย วันนี้เราจึงมาพบกับลุงตุลาสิน ขันธคีรี เกษตรกรผู้ปลูกกล้วย ลุงเลือกที่จะนำกล้วยไปขายให้กับล้ง
เวลาเราขายเราไม่ต้องเอาออกเนาะ
ไม่ต้องเขาออกเอง
อืม
เราคือว่า
คือมันยังไม่ถึงเวลามันหรือเปล่าเพราะถึงเวลามันจะหลุดเองหรือว่า
อย่าง
มันไม่หลุดอยู่แล้ว
ถ้าถึงเวลาของมันเองรุดเองมันแต่ทีนี้ว่า
อืม
เขาซื้อเราไปเนี่ยเขาต้องเอาตัวนี้ออกหางมันเนี่ยเอาออกให้มันสะอาดเนี่ย
คือล้งนี่ก็เป็นคือพ่อค้าคนกลาง
ฮะ
ก็คือต้องมีต้นทุนในการรับซื้อ ก็ทั่วไปก็คือเหมือนล้งทั่วไปล้งผลไม้ล้งยางล้งอะไรก็คือพ่อค้านี่แหละความหมายของล้งก็คือ
เออมันเหมือนกัน เออคือพ่อค้า
ขอบคุณ
พ่อค้า
ครับ
ขอบคุณค่ะ
คือพ่อค้านี่แหละมันจะกดเอาง่ายๆ
การมีล้งอยู่ในพื้นที่ ช่วยให้เกษตรกรได้รับความสะดวก และกระจายสินค้าได้เร็วขึ้น ล้งอาจไม่ใช่ผู้กำหนดราคาเสมอไป การกำหนดราคาที่แท้จริงเกิดจากปัจจัยหลาย ๆ อย่างประกอบกัน จึงทำให้ราคาที่รับซื้อไม่แน่นอน
ในส่วนของล้งนั้น ถ้าพูดถึงในแง่ดี ก็เป็นจุดรวบรวมผลไม้ ที่เกษตรกรในพื้นที่นะที่ผลิตดูแลมาอย่างดีเนี่ยมาส่งในพื้นที่ใกล้ๆไม่ต้องขนส่งไกลไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายไม่ต้องไปเสี่ยง นั้นก็จะเป็นสิ่งที่ดีและเอื้อประโยชน์ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ แต่ในส่วนอีกด้านหนึ่งของล้ง เมื่อเป็นจุดรับซื้อผลไม้ ถ้าล้งมีการซื้อมีการขายปลายทางโดยที่อาจที่จะ การตั้งราคาก็ดีการ ครั้งบางคราวเกษตรกรก็มีการติดใจในส่วนของการตั้งราคาซื้อขึ้นลง ซึ่งเป็นราคาที่มันวันต่อวันหรือ2วันขึ้นลงอย่างเงี้ยมันก็เป็นจุดที่เกษตรกรก็รู้สึกมันก็กังวลในส่วนของล้ง มีข้อดีมีข้อเสียแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าไม่มีล้งในพื้นที่เกษตรกรเองก็เกิดความยุ่งยากในการจัดจำหน่าย
แท้จริงแล้ว ล้งก็คือพ่อค้าคนกลาง ที่แถบภูมิภาคตะวันออกใช้เรียกกัน ข้อดีของล้งคือ จะช่วยกระจายสินค้าส่งออกและขายภายในประเทศ แต่ราคาที่เกษตรกรได้รับ เราจะทำอย่างไรให้เกษตรกรมีส่วนร่วมในการกำหนดราคา และเกษตรกรมีรายได้จากผลผลิตอย่างเป็นธรรมมากที่สุด ศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้และประชาชนที่ไม่รับความเป็นธรรม กระทรวงยุติธรรม รายงาน
ราคาสินค้าที่เป็นธรรมทั้งต่อผู้ประกอบการหรือว่าล้งรวมถึงราคาที่เป็นธรรมต่อเกษตรกรชาวสวนผลไม้ เป็นโจทย์สำคัญที่มีหลายปัจจัยเกี่ยวข้องค่ะ เรื่องนี้เกษตรกรเองมองว่าจำเป็นที่จะต้องได้รับความร่วมมือจากผู้ที่เกี่ยวข้องในการร่วมกันหาทางออก คุณผู้ชมก็สามารถสื่อสารเรื่องราวใกล้ตัวคุณผ่าน facebook.com/citizenthaipbs หรือตามช่องทางที่ปรากฏอยู่นี้ค่ะ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ